สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็เป็นในวิชาการงานอาชีพนะคะ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ กับการเรียนออนไลน์ในเรื่องของการ พับใบตองนะคะ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วนักเรียน ได้เรียนในเรื่องของของใช้ของตกแต่งจากใบตอง แล้วก็การ พับ ใบตองขั้นพื้นฐานก็คือการพับใบตองแบบกลีบผกานะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากใบตองกันต่อนะคะ ในชั่วโมงนี้จะเป็นการทำกระทงนะคะ ประดับธูปเทียนแพแบบกลีบกุหลาบนะคะ ก่อนอื่นมาดูหลักการทำงานนะคะ ก็คือออกแบบชิ้นงานใบตองและศึกษาวิธีการปฏิบัติ ขั้นตอนที่สองเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะ ซึ่ง อุปกรณ์ก็จะมีหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือใบตองตานีสดค่ะ สอง เข็มและด้าย ด้ายต้องเป็นด้ายสีเขียวนะคะ สาม ไม้บรรทัด สี่ กรรไกร ห้า ผ้าเช็ดใบตอง หก โฟมวงกลมขนาดเล็กค่ะ และเจ็ด เข็มหมุดนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆนักเรียนสามารถดูในรูปประกอบในหนังสือได้เลยนะคะ แล้วก็ดูจากในคลิปได้ค่ะ ก็คือมีกรรไกรไม้บรรทัด ใบตองตานีสด เข็มหมุด ด้าย ผ้าเช็ดใบตอง เข็มและโฟมวงกลมขนาดเล็กนะคะ ต่อไปเป็นการเตรียมใบตองค่ะ ก็โดยนำใบตองตานีนะคะ มาเช็ดใบ โดยใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดใบตองทั้งสองด้านนะคะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีการพับใบตองค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด หก ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือ เราจะต้องฉีกใบตองกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว ยาว เจ็ด นิ้วนะคะ ขั้นตอนที่สองคือ พับริมใบตองด้านซ้ายและขวาลงมาให้เป็นมุม สาม พับริมใบตองทบด้านข้างเข้าหากันดังรูปนะคะ สี่ พับตลบสันทบกลับมาทางขวา ขั้นตอนที่ห้าให้ทำแบบเดียวกันนะคะ ในขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สาม และขั้นตอนที่สี่ ทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นค่ะ แล้วเราก็ใช้ด้ายเย็บให้เป็นวงกลมนะคะ ต่อไปนำไปติดรอบโฟม โดยใช้เข็มหมุด แล้ววางประดับบนเทียนแพให้สวยงามค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆ ถ้าเราตั้งใจแล้วก็ดูจากในคลิปนะคะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์ของใบตองค่ะ ประโยชน์ข้อที่หนึ่งก็คือ ใช้สำหรับประดับธูปเทียนแพให้สวยงาม สอง เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า สาม เป็นการนำวัสดุจากธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ กับการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากใบตองและวิธีการพับใบตองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียน พับใบตองจากในหนังสือในหน้า หกสิบสาม นะคะ วิธีการพับใบตอง ในการทำกระทงประดับธูปเทียนแพ แต่นักเรียนพับแค่ประมาณ สี่ถึงห้า ประมาณ ห้า ชิ้นนะคะ แล้วก็เย็บใช้ด้ายเย็บแล้วถ่ายรูปส่งมาในไลน์ของห้องด้วยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ